กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยสอง เฟซบุ๊กอ้วนกลมอารมณ์ดี รหัส สองเก้าศูนย์ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้าชยาดาสมจิตวลี ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระในพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจารูเปสิริสิขรัตถเถจันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตถาลิรัตเถจะคาเมตาลุวนาคหะเนเคหะวัตุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชาลทะละวิสะเมยัคขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวาจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมีนาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมีนาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมีนาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนะมะกาสิทธิคาสะคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสุบทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกะปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสะเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจะตุนนังสุทากาสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสังเกสุวิหารติกะปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเทหิทัสหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันโนนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปะสังกะมิตวาภควะโตสัตติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยะทาปินามะภะละวาปุริโสสัมมัจจิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเจยะเอวะเมวะ สุทาวาสีสุเทเวสุอัตตะ หิตาภควะโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัฏฐังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมคตา อาคะหตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปะราชิตะสังคันติอัตโขอปะราเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเนตานิ คะเหตวาอินทริยานิรักขันติปฏิตาติ <coughs> อะถะโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เชตวาขีลัง เชตวาปะลีคัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเมชาเตจะรันติ สุทาวิมะลาจักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสันติ อะปะยะภูมิง ปะหายะมนุสสังเทหัง เทวกายังปะริปูเรสันตีติ อะถะโข ภะคะวาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะ ภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสานายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเต ภิกขเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยะธาปิไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขเว ภะวิสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภะวิสันติเสยยะธาปิไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตหิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสุสาธุกังมะนะ สิกะโรธะภาสิสามิติ เอวันภันเตติโขภะ เอ เอวัม ภันเตติโขเตภิกขู ภะคะวะโตปัจจะโสสุง ภะคะวาเอตะทะโวจะ สิโลกะมนุสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาขิริคัพภรัง ปะหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุทโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสนะ มะรามะนาวิราภิญโญปัญจสเตยัตวาวะเนกะปิละวัฏเวตะโตอามันตะหิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอะมนุสสานาทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสัตตังเอเกสหัสสานังอะมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตาหุงตัญจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะหิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตะหิสามิขิราหิอุปะ อะ ขิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยะขาภุมมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาขิลาติสหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสะหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลลัสสะ นิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิลุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมัจจทิสังราชาทตารัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสพุทธาปิตัสสะพหะโวอิทานามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรูโหตัปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสพุทธาปิตัสสะพหะโวอิทานามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจจิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสพุทธาปิตัสสะพหะโวอิทานามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยะขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสพุทธาปิตัสสะพหะโวอิทานามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทธิสังทัตตารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทัลละมานาอัตถังสุวะเนกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนตาสา อาคูวัญจานิกาสัทธามายากุเวนทุเวเวนภุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามะเสโถจากกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมันโนจะเทวสุโตจะมาตลิจะจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชชสาเอเตจัน เนจะราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัญชกากัมภารัสสตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตาลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทัจจักขูเวหายสาเตวนะมัจฉะปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานะมาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสิสารนะมะกังสุสุพุทธังชิตาวิชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโลวาสโวเส วาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญญามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสันสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังราหุพันธะมุปาขมุงสมโยธานิภัททันเตภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาทวจิปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวนางเวทูจะเทวาสหรีจะอัสมาจะทุเวยะมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูบุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูบุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวาลาหกาวสุนางวาสโวเสโถสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเต ทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอาถาคูสหภูเทวาชะละ มักสิมัคคิสิขาริวะอาริทกาจะเราชาจะอุมมาปุพพนิมหาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตะ อะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังสมานามหาสมนามนุสสามนุสุตตมาขิฏฐาปถูสิกาอาคูอาคูมโนปถูสิกาอาถาคูหะระโยเทวาเยจะ โลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหาลัคชามิสกาจะยสัสสิโนทนายังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางเขมิยาสุจิตายามากันทกาจะยสัสสิโนสัมพิตการามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอาถาคูปะละนิมิตตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนาง สัตเถเตเทวานิกายาสัพเพนานันตวันนิโน นามังวะเนนะอันคันชุงเยจันเนทัสสะทิสาสหะปุปะวุฒาชาติมัคขีรังโอคาตินนมนาสวังทวเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสสุ สุพัมมา ปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพัมมโรกานังมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสสะมหากายโยยสัสสิโสเททะเศธาอิสราอาคูปันเจกวะสวัตตะสวัตติโนเตสัญจะมัจฉะโตอาคูหาลิโตปะริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลาเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันทัตถะลาเคนะพันธมัทุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุจจิตถะ โกจินัง อิติ ตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อะเปสะยิ ปาณินา ตะละมาหัจจะ เสสะรัง กัตตะวานะ เภระวัง ยะถา ปาวุสสะโก เมโฆ ทะนะยันโต สะวิชะโก ตะทาโส ปัจจุทาวัตติ สังกุฏโธ อะสะยังวะเส ตัญจะ ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวะขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัทธา สาวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อัตตะปะมะกะลุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสังโลมัมปิ อิชยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา พยาตีตายะสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ